Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา คอมแพคคาร์สุดคุ้มค่า ขับคล่องตัว ประหยัดน้ำมัน ผ่อนสบาย เริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แคมเปญสุดยิ่งใหญ่แห่ง FIFA Online สี่ ร่วมโหวตผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี Team of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สนใจร่วมสนุก พร้อมลุ้นรับของรางวัลฟรี ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ INS มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา ใส่สบายดูดี มี เจ็ด สีจัดเต็มให้เลือกสรร ตัวละเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ซื้อครบ ห้า ตัวส่งฟรี แต่สำหรับใครที่ชอบลุ้น จัดกันได้กับกล่อง Mystery Box สุ่ม ห้า สีในกล่องหรรษา ห้า ตัวเพียง หกร้อยสี่สิบเก้า บาท พร้อมแถมอีกหนึ่งตัวเป็น หก ตัวจัดเต็มกันไปเลย ใครสนใจไปได้ที่เพจ INS Apparel ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ว่าทีมจะทำได้แค่เสมอกับแอสตันวิลล่าในเกมล่าสุดนะครับ แต่ว่าถ้ามองในแง่ดีนักวิเคราะห์จากต่างประเทศเองก็มองว่ามีนักเตะยูไนเต็ดบางคนที่เล่นได้ดีทีเดียวนะครับ อย่างเช่นบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ทำไป สอง ประตูครับ แกรี่ ลินิเกอร์บอกว่าตอนนี้เหมือนบรูโน่จะเริ่มเค้นฟอร์มจากฤดูกาลก่อนกลับมาได้บ้างแล้วนะครับกับบทบาทที่เขาเป็นคนกำหนดจังหวะของเกมเล่นได้ทั้งการออกบอลจากกลางสนาม และมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหน้ากรอบเขตโทษสอดเข้ามาทำประตู ส่วนไมคาริชาร์สครับบอกว่าเกมนี้ที่คริสเตียโนโรนัลโดลงสนามไม่ได้เพราะว่าบาดเจ็บที่สะโพกเนี่ยบรูโน่ยกระดับตัวเองแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้นำแทนที่พี่ชายอย่างพี่โดได้ดีมากเหมือนกันครับ เอาล่ะในช่วงที่อะไรหลายๆอย่างดูไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับก็ขอให้บรูโน่เป็นแกนหลักเป็นกำลังใจสำคัญให้กับเพื่อนร่วมทีมไปแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ ยังน่าเห็นใจแทนเอริกบายี่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าขนาดไปเตะแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ก็ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บกลับมาครับ ล่าสุดเป็นเกมที่ไอวอรี่โคสต์ทำได้แค่เสมอกับเซียร่าลีโอนไป สองต่อสอง นะครับ โดยที่บายี่เนี่ยเจ็บที่ศีรษะครับในช่วงทดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลัง แล้วก็ไม่รู้ว่าอาการบาดเจ็บนั้นจะรุนแรงมากแค่ไหนนะครับ มีแฟนบอลแซวกันในโลกไซเบอร์บอกว่าหัวใจของบายี่เนี่ยเป็นเหมือนเนมันยาวิดิชครับ แต่ว่าร่างกายไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่จุดนี้ก็น่าเห็นใจจริงๆนะครับ แต่ว่าสำหรับนักเตะที่เจ็บง่าย สโมสรอื่นก็คงลังเลที่จะซื้อไปในราคาที่มันเหมาะสมนะครับ สำหรับบายี่อย่างที่ทราบกันนะครับ มีเอซีมิลานให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ เพียงแต่ว่าก็ยังคงตกลงตัวเลขที่เหมาะสมกันไม่ได้ครับ มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับการเปิดเกมของเดวิด เดเคอามาให้ติดตามกันนะครับ ซึ่งจุดนี้เราต้องเข้าใจกันก่อนว่าผู้รักษาประตูยุคปัจจุบันเนี่ยต้องออกบอลด้วยเท้าได้ดีนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผู้เล่นเกมรับมักจะโดนบีบ pressing สูงจากคู่แข่งครับซึ่งผู้รักษาประตูก็จำเป็นต้องกลายมาเป็นผู้เล่น outfield อีกคนหนึ่งเพื่อสร้างเกมขึ้นไปครับ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมในยูโร สองพันยี่สิบ นอกจากจะเป็นช่วงที่พี่เดฟอร์มตกแล้วเนี่ยเขายังตกเป็นมือสองของอูไนซิมอนครับผู้รักษาประตูจากแอตเลติกบิลบาว ซีซั่นนี้พี่เดย์กลับมาเซฟประตูให้กับยูไนเต็ดมากมายครับ รวมถึงเกมล่าสุดกับวิลล่าที่ต้องบอกว่า ถ้าไม่มีจังหวะเซฟของพี่เดย์หลาย ๆ ครั้งทีมน่าจะเสียมากกว่า สอง ประตูนะครับ อย่างไรก็ตามก็อยากให้ริชาร์ดฮาร์ติสครับโค้ชนายทวารของยูไนเต็ดเนี่ยลองปรึกษากับทีมโค้ชด้วยกันเกี่ยวกับการเปิดเกมของ เด เค อาร์ ครับ การออกบอลยาวหลายครั้งที่ยังทำให้ทีมเสียบอลแบบไม่จำเป็นอยู่นะครับ บางทีจ่ายสั้นๆข้างหน้าได้แต่พี่เดย์ก็เลือกวางยาวขึ้นไปหรือว่าเปิดหวดไปกลางสนามแล้วก็เสียบอลครับ บางครั้ง เด เค อาร์ อาจจะตัดสินใจเลือกช็อตเล่นที่ยากเกินไปหรือว่าจ่ายให้ผิดคนครับ ฉะนั้นพี่เดย์เป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าปรับการเล่นด้วยเท้าอีกสักนิดนึงครับ เขาจะเป็นผู้รักษาประตูที่สมบูรณ์แบบมากเลยล่ะ กับข่าวคราวผู้เล่นคนใหม่ในแผงมิดฟิลด์นะครับเล่ากันตรงๆครับก็คือล่าสุดเนี่ยลอริดเวลครับผู้สื่อข่าว tier สองจาก The Athletic ก็นำข่าวเก่ากลับมาเล่าใหม่ครับเขาบอกว่าทีมให้ความสนใจเดคลนไรซ์กับจูดเบลลิงแฮมครับซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วว่า สอง คนนี้คือเป้าหมายในช่วงซัมเมอร์ครับส่วนถ้าจะเสริมมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวดูเหมือนราฟรังนิกเองจะมองไปถึงอามาดูไฮดาร่าจากไลป์ซิกมากกว่าซึ่งรายนี้รังนิกก็เชียร์อยากให้ยูไนเต็ดซื้อเข้ามานานแล้วนะครับแต่ก็เหมือนว่าจะยังสื่อสารกันภายในองค์กรไม่ลงตัวครับบอร์ดก็เลยยังไม่อนุมัติการยื่นข้อเสนอซื้อไฮดาร่าเข้ามาร่วมทีมส่วนในรายของเดนิสซากาเรียทางลอรี่ก็บอกว่าเหมือนแมวมองจะไม่ค่อยชอบฟอร์มซากาเรียเท่าไหร่แล้วก็มองว่าซากาเรียนั้นไม่ใช่มิดฟิลด์ที่จะสามารถใช้งานในระยะยาวได้ครับถ้ายูไนเต็ดไม่มีมิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาเสริมทีมเลยในตลาดรอบนี้มิดฟิลด์ของทีมจะต้องน่าเป็นห่วงไปจนถึงการลุ้น top four ช่วงปลายซีซั่นเพราะเท่ากับว่าทีมจะมีแค่เนมันยามาติชที่อายุเยอะแล้วเฟร็ดแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับต้องบอกว่าณตอนนี้แฟนบอลเริ่มจะพูดถึงการดึงเจมส์การ์เนอร์กลับมาจากการยืมตัวที่นอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วนะครับ การ์เนอร์เป็นตัวหลักให้กับทีมเจ้าป่าแล้วก็ลงเล่นในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม กับอาร์เซนอลได้อย่างโดดเด่นครับ รวมถึงเกมแชมเปี้ยนชิพที่พบกับมิลวอลครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะฮะนักวิเคราะห์มองว่าอยากให้รังนิกให้โอกาสการ์เนอร์เหมือนที่เคยให้โอกาสแอนโทนีอีลังกามาเล่นตัวจริงบ้าง การ์เนอร์อาจจะเด็กไปถ้าพูดถึงเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับฤดูกาลนี้ในวัย ยี่สิบ ปีครับ การ์เนอร์โตขึ้นมากแล้ว เขามีจุดแข็งอยู่ที่การคุมจังหวะเกมและการออกบอลยาวครับ ซึ่งก็น่าจะช่วยแผงมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดได้บ้าง ถ้าทีมตัดสินใจดึงตัวการ์เนอร์กลับมาจากสัญญายืมตัวดูบอลกับแนทก็มองว่าก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ถ้าทีมไม่ได้มิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามาเสริมทีมจริงๆในช่วงตลาดรอบนี้ครับปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์ของปาร์คกีซองครับ ตำนานนักเตะยูไนเต็ดชาวเกาหลีใต้ที่ออกมาเชียร์ให้เวนรูนี่ขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักวันหนึ่งนะครับ พาร์คบอกว่ารูนี่มีประสบการณ์มากมายในวัยเด็กครับ เขาเจอกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเร็วกว่าคนอื่น แล้วก็สามารถเอาชนะมันได้ เวนมีความเป็นผู้นำตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นนักเตะนะครับ จนกระทั่งขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมดาร์บี้เคาน์ตี้เขาก็ยังแสดงให้เห็นถึงสิ่งนี้ ฉะนั้นเขามีคุณสมบัติที่ดีพอครับในการเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสักวันหนึ่งครับดูมากับนัทเองก็เชื่อว่าในใจลึกๆเนี่ยเวนเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าณเวลานี้เวนคือเต็งหนึ่งที่จะก้าวขึ้นไปเป็นกุนซือคนใหม่ของเอเวอร์ตันต่อจากราฟาเอลเบนิเตสที่เพิ่งจะแยกทางกับทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินไป หลังจากทำผลงานได้ย่ำแย่กับทีมครับ ไม่ว่าเวนรูนี่จะเลือกรับงานไหนนะครับแฟนๆก็จะยังตามให้กำลังใจเวนต่อไป และก็เชื่อหนทางของเขากับยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะมาบรรจบกันในสักวันหนึ่งที่เหมาะสมก็ได้นะครับแฟนๆว่ายังไงฮะ อยากจะให้รูนี่เป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่า ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมฝากจีวันคลับ Open Chat นะครับ สังคมที่น่ารักของแฟนปีศาจแดง กดลิงก์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ INS มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา